Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมWorld of Tank นะครับผมยูฮูนะฮะพูดไม่ชัดเลยมาถึงนะครับผมก็ มาต่อ part ที่ 2 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดลิงก์ด้านล่างตรงใต้ description นะฮะอ่านถูกป่าวะ ใต้คำอธิบายด้านล่างครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์ที่ผมให้ไว้ มันจะเป็นลิงก์เล็กๆนะฮะให้กดเข้าไป นะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมกดเข้าไปคนละจึกนะฮะ นั่นแหละแค่นั้นแหละ ขอให้กดเท่านั้นเองนะฮะ กดแล้วสนุกดี <laughs> นะ ก็นะครับผมมาต่อ part ที่2นะครับ ซึ่ง part ที่แล้วผมก็โดนยำไปเละเหมือนกันใช่ไหม ตายมาปุ๊บ นี่ครับคือสภาพรถถังนะฮะที่เหลือรอดจากสงครามครั้งนั้นนะที่ผมออกมา ใช่เหลือแค่เนี้ย <laughs> มีอยู่แค่นี้จริงๆนะฮะก็ มันจะขึ้นเตือนตรงนี้ว่าค่าประสบการณ์เท่าไหร่แล้วก็ ต้องซ่อมรถถังนะครับ ซึ่งการซ่อมรถถังก็คือไปที่บริการนะฮะนี่เข้าไปเลย แจ๊ะเข้าไปบริการ นะฮะแล้วก็ไปที่ ยอมรับนะคืออันนี้เป็นค่าการซ่อมทั้งหมดนะฮะ หรือว่าซ่อมอัตโนมัติดี ซ่อมอัตโนมัติก็ได้นะเนี่ย ซ่อมอัตโนมัตินะฮะกดเข้าไปได้เลย ชึบมานี่ครับเก่าเป็นเหมือนเดิมครับถ้า ชีวิตจริงมันซ่อมได้ง่ายขนาดนี้ก็จะเยี่ยมมากเลยนะฮะ <laughs> วู้ฮู้นะ ก็ตอนนี้ผมมีเป้าหมายอยู่2เป้าหมายก็คือนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเล่นกัน part ที่2นี้ มันคงจะเป็น part สั้นๆนะ15นาทีพอละ หยวนๆนะหยวนๆนะครับ รถถังของสหรัฐอเมริกานะครับผม จะเอาอย่างที่บอกไปครับผมจะเอา T49 นะฮะ T45 49แหละ เอาภาษาไทยแล้วกันเนาะภาษาอังกฤษแม่งเป๊ะเวอร์เกิน <laughs> มั่วไอ้ <laughs> นะครับถึงตรงนี้ก็อีกยาวไกลนะครับแต่ว่าหลังจาก part ที่แล้วนี่ผมยังถึงประมาณแถวนี้อยู่ใช่ไหมผมก็อัปเกรดไปเจ้านี่แล้วครับ เป็น M5 อะไรวะ สตูดอะสตูด ส ทูเดอร์สตูดอะไรฮะ เป็น M5 สตูดนะฮะอ่านมั่วแม่งเลยนะครับ M5 นะฮะต่อไปก็เป็น เราก็ต้องไอ สายต่อไปก็คือเราต้องได้รถถังไอ้นี่มาครับ นี่กดเข้าไปดูก่อนนะ ผมทำยาวไกลมากผมจะให้ดูเลย นี่ครับ เราต้องเก็บค่าประสบการณ์ได้ 5,600 นะฮะ ซึ่งผมมีอยู่ 3,000 แล้ว เอาวิทยุระดับตำนานมานะฮะ ซึ่งมัน ไม่รู้มันดีอะไรตรงไหนนะฮะ <laughs> ก็น่าจะดีนะครับ โอ้โห ไปปุ๊บ เราได้นี่ใช่ไหม เราก็ต้อง เก็บค่าประสบการณ์อีก 12,000 นะฮะ ถึงจะแลก วิจัยเจ้านี้ได้นะ เจ้านี้ก็ชื่อว่าอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ เซฟฟี่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะ เซฟฟี่ เซฟฟี่นะ เซฟฟี่ เซฟฟี่นะฮะ อ่านมั่วไปก่อนนะฮะ แล้วก็ ไปที่ T37 ป่ะ นะ T37 แล้วก็ นี่ครับ อะไรวะ M41 อะไร Blue Dog นะฮะ Blue Dog Blue Blue Dog สักอย่างนี่ฮะ แล้วก็ไปที่ T49 นะครับ โอ้ซึ่งมันยาวนานมากนะฮะ ก็ดูผมไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่นานแล้วแหละ ผมจะได้อันนี้ให้ได้นะครับ แหม <laughs> นะ ไม่มีเสียงพงเสียงเพลงอะไรเลยวะ โอเค ต่อไปครับ เยอรมนีนะฮะ ผมก็จะเอารถถัง อะไรวะ ทรีเซอร์ ทีซ่านะ ทีเซอร์นะฮะ อ่านว่าอะไรวะ เทเซอร์ ทรีเซอร์ อ่านมั่วไปก่อนนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับ คันกระบอกใหญ่ๆนี่นะฮะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าอ่านมั่วไปก่อน พอได้นี้ครับ คือตอนนี้ผมได้ Murder 2 นะครับ แล้วก็ไปทีเซอร์เลย แต่ว่า นะ อีกยาวไกลเหมือนกันนะฮะ เอ้ย คันนี้อีกไม่ยาวไกลครับ ผมเห็นเขายิงผมบ่อยเหลือเกิน ผมก็เลยจะเอานะ <laughs> นะ โอเค ก็รู้สึกว่าเสียงมันจะเบาไปหรือเปล่า ปรับเสียงก่อนนะฮะ ตั้งค่า เสียง สัก 30 นะฮะ โอเค อย่าเสียเวลามากไปกว่านี้นะ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็กดเข้า ออกรบกันเลย ไม่ถึง1วิเลย <laughs> มันได้แล้วดูดิ จาจอด โอเค แล้วทางฝั่งเขามีที50ที โอ้โห ไอ้ฝั่งเรานี่หว่า ฝั่งเขามีอะไรบ้าง เทเซอร์ น่าจะเป็นรถถังของ มีคนทักเฟซมา ขอให้เป็น โอ้โห ตาย งานนี้ไม่รอดครับ เอ้ย รอดอยู่ เลเวลเดียวกับผมนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะโจมตีเขาได้มากขนาดไหนนะฮะ เยี่ยม มา อย่างน้อยตานี้ไม่ต้องได้ประมาณ ไอคลิปนี้น่าจะได้ประมาณ2ตานะฮะ จากสภาพอากาศแล้ว น่าจะไม่รอด ขอกินน้ำก่อนนะฮะ รู้สึกลิ้นจะพันๆกัน
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ได้เวลาขึ้นขบวนแล้ว โอเคฮะโอ้โหรถถังในใหญ่มากเลย ของโซเวียตบ่ หรือว่าจีน โอเคฮะเราก็ต้องไป ที่คนเยอะๆนะฮะ <laughs> ไปเกาะเอากิน คือเราไม่ได้เกาะเขาเรียกว่าช่วยเพื่อนนะฮะช่วยเพื่อนในการคิวศัตรูนะครับเนาะ โอ้โหดูดีมาก เขาเรียกว่าอัปเกรดครับพูดขึ้นมา 10% นะฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็เปิดศึกกับใครก็ไม่รู้นะฮะ ก็อย่าไปปล่อยเขาไปนะครับ เจอศัตรูทางนู้นโอ้โหเยอะนั่น อยู่บนภูเขาเลยอะ เอาจริงบ่ ไปตามเพื่อนดีกว่านะฮะตรงนี้อันตรายมากเลย เราน่าจะอ้อมหลังเขาได้รู้สึก เดี๋ยวเจอ ยิงไม่ได้ครับหินบัง <coughs> เกาะเพื่อนไปแล้วตอนนี้ มีศัตรูอ้อมข้างหลังก็หนึ่งตัวนะฮะโดนเขาให้แล้วครับตมตอนนี้ทับครับตมเนี่ยนะ โอ้โหเรียบร้อยดูเดือดมากเข้มข้นสุดๆตอนนี้เพื่อนเราก็ยิงเรียบร้อยแล้วนะฮะ จัดไปโอ้โหระเบิดอ่ะโหดร้ายสุดๆมึงมา
เรายิงเข้าเต็ม
แล้วทางผมใช้ปืนยิงทีละ5 นัดนะฮะหรือเปล่าวะ2เลยเท่าไหร่เนี่ยแหละ คือยิงรัวนะครับ จะทำให้ศัตรู ติดสตันนะฮะติดสตัน อุ้ย เสียวไปนิดเดียว นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับ รู้สึกจะมีศัตรูยิงเรามาเมื่อกี้นะบึ้มเลยเกือบตาย น่าจะเป็นกระสุนย้อยนะฮะอีลูกย้อยแม่เดี๋ยวพี่ก็ตบให้แม่ย้อย แม่ <laughs> ย้อย แอบในพุ่มนะฮะ แอบในพุ่มไม้ก่อน ฝั่งนี้อันตรายมาก ดูซิว่าปืนเราสามารถ อุ้ยนั่นไงเจอแล้วโดนแน่ยับอ่ะยิง นี่แน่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 อู้
ข้าศึกถูกยิง
หลบก่อนครับเดี๋ยวมันเห็นเรานะฮะเราต้องหลบก่อน ไอ้นี่เพื่อนเราโดนยิงไปแล้ว ตอนนี้มันน่าจะเห็นเราแล้วล่ะ เราทำเนียนนะฮะยืนงงในดงไม้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เกมนี้นะครับอย่าบูครับบูคุณตายแน่นอนฮะเราต้องซุ่มครับเกมนี้ซุ่มอย่างเดียวจะได้ผลมากๆเลย ซึ่งเราเห็นศัตรูอยู่ตรงนี้ เบอร์เดอร์
รถถังข้าศึกพังแล้ว
เรียบร้อย วู้ฮู้ เฮ้ยวันนี้ขึ้นเว้ยเมื่อวานอุตส่าห์ลบคลิปไป <laughs> เมื่อวานก็ถ่ายนะแต่ว่ามันผมตายประมาณ 8,000 รอบได้นะโหตายได้เยอะมาก เวอร์ไปไหมตายเยอะนะฮะผมก็เลยลบเรียบร้อย น่าจะยิงเราเหรอ โดนเพื่อนเราฆ่าซะ ศัตรู ฝ่ายศัตรูก็เหลือน้อยแล้วครับรู้สึกว่ารถถังจะมาด้านขวามือนะฮะเนี่ยด้านนั้นเนี่ยด้านเนี้ย แต่ว่าเราจะไม่ยุ่งกับเขา SOS ครับสองสัญญาณความช่วยเหลือนะฮะ เราสามารถกด Z นะฮะเพื่อทำการบอกเพื่อนได้ว่า ต้องการความช่วยเหลือไหมเนี่ยอย่างเช่นโจมตี เพื่อโจมตีไป ไอ้นี่มันโดนรถถังฝั่งไหนอ๋อฝั่งนี้เหรอได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเพื่อนเราใจเย็นนะเพื่อน เราจะไปยิงมันด้วยกันนะฮะ เฮ้ยนายยิงเพื่อนเราทำไมวะฮะ
พร้อมที่จะยิง ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าเลยเหรอ
เป้าหมายปลดล็อกแล้ว
ไอ้ชาหันกล้องมาทางกูจะถ่ายรูปโซฟี่ไงวะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่แม่งหนึดมาก ต้องรู้ให้ได้ครับว่ารถถังเขาเป็น เลเวลอะไรนะฮะเดี๋ยวผมขอมาทางนี้นะครับ มันจะเห็นวะมันน่าจะเห็นนะฮะรู้สึก เฮ้ยไม่ได้ ชิบหายแล้วทางตันเอ้ยเราน่าจะพึ่งเพื่อนคนนี้ได้นะฮะ ท่านั้นเราก็จะอ้อมไปข้างหลังครับ เดี๋ยวเราแอบอยู่หลังเพื่อนดีไหม เราโดนยิงแน่ๆเลยอะถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ย ผมขอแอบก่อนนะฮะโอ้โหแม่งดักมัน <laughs> แม่งตั้งแรงม้าอะไรเงี้ย <laughs> มึงเข้ามามึงโดนสเตลอ่ะเดี๋ยวโดนลุมอ่ะ แป้งอ่ะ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  ดีวะ เมื่อกี้แนะนำให้กดคลิกขวานะเพื่อทำการเล็งเอาไว้ค้างๆเฮ้ยวันนี้จะชนะเนี่ย เจ้าจอร์ดอ้าวมีคนยึดโอ้โหใจกล้ามากเพื่อน อีกไม่นานแล้วเพื่อนเอ้ย บอกเพื่อนก่อนนะว่า ป้องกันฐานไว้ เดี๋ยวฉันจะไปเอง ต้องรีบคิวให้ได้ก่อนนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเราโดนยึดฐานเข้าไปน่าจะมีศัตรูประมาณ2ตัวนะขึ้นเร็วขนาดนี้ ยุ่งแน่ๆเลย นี่เจอแล้วหนึ่งครับ เฮ้ยเราไม่ต้องการเราต้องการตัวนี้
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
อุ้ยยา เราไม่ได้เราต้องจัดการตัวนี้ก่อน
โยน
เดี๋ยวก่อนฮะผมขอลบก่อน ศึกนี้เรายังไม่จบเรายังไม่จบมันจบไปแล้ว
รถถังถูกทำลายแล้ว
โดนแน่ เรามาดูจุดจบของเจ้านี่กันนะฮะเราจะยังไม่ออกไปผมอยากรู้จุดจบของเขานะว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ยิงสกไกลเลยนะแหม ยิงไปฮะยิงไปยิงไป ยิงไปนั่นแหละยิงไป เข้าไปเลยเพื่อนรถถังในอึดมากคันนี้น่าจะอึดอยู่พอสมควรนะฮะ โอเคเอ้ยระเบิดไปแล้ว เอายังไงครับ 9% ครับมีรถถัง2คัน สายพานแตกวู้ฮู้ yes ในที่สุดนายก็ตกเป็นทาสของฉันแล้ว <laughs> วันที่ชั่วร้ายมาก <laughs> โอ้ <coughs> โหได้เงิน10,000ค่าประสบการณ์อีก400นะฮะถือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะฮะ แม่ดูดีมากครับ ต่อไปผมจะเล่นรถถัง Murder 2 นะฮะ Murder 2 Murder 2 ว่ามันจะมีความรุนแรงเป็นไง ซึ่งเดี๋ยวการวิจัยนะฮะผมต้องวิจัยให้ได้ปืนอันนี้ก่อนนะฮะกี่มมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน CM คืออะไรอ่ะ นี่ครับเราต้องเอาปืนอันนี้นะครับซึ่ง ถึงจะได้ปลดล็อกไอ้เจ้านี่นะฮะ โอเคไป ศึกนี้เรายังไม่จบครับเราต้องเล่น2ตานะครับคลิปละ2ตาเป็นอย่างมาก เอ้ยเมื่อกี้โหกดแล้วเข้าเลยเนี่ยอีกแล้วเลย ดูจากชื่อรถถังนะฮะ M4 โอ้โหระดับ5วะ ระดับ4ระดับ5เลยเนี่ย นี่ก็ไม่ไหวนะฮะ โหระดับ5ครับเราต้องสู้กับระดับ4ระดับ5นะฮะ แน่นอนครับเกาะเพื่อนกินนะฮะดีที่สุด <laughs> ไม่ได้เกาะ ช่วยเพื่อนยิง อย่าเข้าใจผิดความหมายนะฮะถึงมันจะคล้ายๆกันแต่ก็ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็ ตอบเฟซเพื่อนไปก่อนนะตอนนี้ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอบเฟซเพื่อนซะนะฮะ ตอบเฟซคุณแม็กก่อนเลยนะฮะตอนนี้
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
โอ้ ถึงเวลาลุยกันแล้ว โอเคแล้วทางอันนี้ครับข้อเสียคือช้าชิบหายครับและข้อเสียอย่างนึงก็คือบรรจุกระสุน บรรจุกระสุนได้โคตรโคตรโคตรช้านะฮะ ข้อดีก็คือ ว่าไงดีกระสุนแรงมากแค่นั้นเองนะฮะ แต่ว่า แรกๆก็เงี้ยใหม่ๆ ทุกคนเจอปัญหานี้หมดนะฮะ ซึ่งจากแผนที่แล้วผมน่าจะไปทางด้านขวามือนะครับ เพราะว่ารถถังผมเป็นหน่วยซุ่มนะฮะ ซุ่มจากระยะไกล มันจะค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะโคตรคุ้มค่า เจอศัตรูแล้ว อยู่ทาง12 นาฬิกานี่เอง มาแล้วมาแล้ว
ข้าศึกถูกยิง
นี่ครับ 107นะครับผม107นะไม่ใช่70
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
เอาไปฮะไม่ตายแม่งไม่เลี้ยงไม่โตครับบอกเลย
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
โอเคผมขอถอยก่อนนะฮะตอนนี้
ข้าศึกยิงโดนเครื่องยนต์เราเคลื่อนที่ไม่ได้ดับไฟเร็วเราเสียกระสุนไปสู่
ไอ้ ชิบหายแล้ว
เสร็จกันทุกคนหนีเร็ว
นัดเดียวเที่ยวนรกจำไว้ครับคำนี้แม่งโหดร้ายมาก เฮ้ย โอเค ก็อย่างที่เล่าไปนะครับก็คืออย่างน้อยผมก็ยิงได้ลำคันหนึ่งนะครับ แล้วก็โดนแม่งยิงไปอีกคันหนึ่งเมื่อกี้ถอยไม่ทันมันก็รู้ว่ามันช้านะฮะ โอเค โอ้ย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 ยิงกันเว้ยคันนั้นก็โหดนะ คันที่แม่งกำลังยิงอยู่เนี่ยเรียบร้อยจัดไปหนึ่งดอกครับ ชิบหายแล้ว ตอนนี้ผมลืมโอเค15 นาทีนี้น่าจะพอเหมาะพอเจาะพอดีนะฮะ งอดโอเคพวกนี้อาจจะเจอเกมอื่นนะเกม เอเลี่ยนอะไรอย่างนี้นะฮะก็แล้วแต่อารมณ์ผมนะครับ แต่คงจะใช่แหละเพราะว่าไม่มีเกมอื่นแล้วเอ้ยมีอยู่เกมนึงเกมใหม่ที่เราต้องมา cast กันนะฮะ นอเฮ้ย แล้วก็อย่างหนึ่งครับ อาม่า3นะฮะแน่นอนครับผมได้ cast แน่ๆแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บเงิน เพราะว่ามันรีตัวใหม่ผมต้องทำการรีแบบ อัปเกรดตัวเองให้เป็นปกติก่อนนะครับเก็บเงินซื้อรถอะไรเงี้ย นะ e-sport นะครับเซิร์ฟเดิม คงได้เจอกันเร็วๆนี้นะฮะไปเป็นน่าจะเป็นของโซนกิจกรรมนะถ้าเขาจัดผมก็จะเข้าไปแจม นะครับผมถ้าว่างอะนะ โอเคเดี๋ยวผมต้องออกแล้วแหละ อยู่ไปก็เราอาจจะชนะเพราะว่ารถถังมันเปาะอยู่นะครับ โอเค มา ต่อบ้าเลยนะ โอเคนะครับก็ คลิปนี้นะคงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปน่าจะเจอเกมแล้วก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย่เอ้ยอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างด้วยล่ะโอเคบ๊ายบาย